กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง ล่าสุดทางพระเอกซันออกมาโพสต์แบบนี้ทันที หลังจากที่ทางแพรวพราวเจอดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ล่าสุดหมาดๆเลยเพิ่นบอกว่า แฟนผมชื่นชมเลยนำมาถ่ายทอด แต่ยังไงขอโทษทางอาจารย์ครับ นั่นล่ะพี่น้องทางพระเอกซันก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวของทางแพรวพราวที่แพรวพราวได้ ออกมาโพสต์ขอโทษในส่วนของทางอาจารย์ทองโอ๊ตนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะทาง FC ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์ บอกในส่วนของเรื่องดังกล่าวไว้แบบนี้พี่น้องท่านนี้เพิ่นบอกว่าชอบในความปกป้องแฟนของพระเอกมากๆเลยเด้อดูแล้วอบอุ่นในใจปลื้มแทนน้องแพรวเลย พระเอกน่ารักที่สุดว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ขอโทษมันเป็นสิ่งที่ดี ในเมื่อเราทำผิดเราก็รู้จักขอโทษ ถูกต้องแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า เห็นน้องแพรวขออนุญาตเอามาร้อง แต่อาจารย์ไม่ได้อ่านข้อความในคลิปเพลงนั้น แต่ก็นั่นแหละ ผิดพลาดกันได้ทำอะไรจะตั้งใจ ไม่ตั้งใจก็ดี ขอโทษกันไป จบจบ ร้องเพลงสืบสานต่อยอด ก็ดีกว่าบางคนด่าถึงอาจารย์ ยังอภัยกันได้ ขอแนะนำเพลงตัวเองอัลบั้มเก่าๆ เอามาปัดฝุ่นดีกว่า คือตัวเราเองว่าซั่นว่าพี่น้องทาง คอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้อง ในส่วนของการแนะนำเกี่ยวกับการให้เอาเพลงเก่าๆของตัวเอง มาร้องจะดีกว่าว่าซั่นว่า แล้วก็มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ตอบกลับว่า เพียงแค่คอมเมนต์แล้วเอามาร้องนี่นะ คนเราโตแล้วต้องสายตรงขอค่ะ ทักส่วนตัวไม่ใช่แค่คอมเมนต์ว่าอยากเอามาร้องแค่นั้นว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เป็นประเด็นดราม่าต่อเนื่องกะทำเอาในส่วนของทางพระเอกซันโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวเช่นกัน บอกว่าในส่วนของทางแพรวพราวนี่ก็คือชื่นชมก็เลยนำมาถ่ายทอดประมาณนี้ แต่จังใดก็ขอโทษทางอาจารย์ครับ นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์ที่เพิ่นได้เว้าถึงเพิ่นก็บอกว่าถึงสิชื่นชมจังใดก็ต้องขออนุญาตต้นฉบับก่อน เหมือนกันกับลิขสิทธิ์เพลงก่อนจะได้ร้องต้องขออนุญาต หรือจ่ายกันก่อนประมาณนี้พี่น้องนั่นล่ะ หลายคนหลายคอมเมนต์ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้นั่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าผิดก็ขอโทษบ่เป็นหยังส่งกำลังใจให้กัน ทุกคนก็เคยผิดแล้วถ้าขอโทษแล้วก็ถือว่าผิดเป็นคู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง
บางท่านก็เข้ามาบอกให้ทางแพรวพราวนี่
ขอโทษเขาซะ ต่อไป ให้จำไว้สมัยนี้กับสมัยก่อนมันบ่คือกันว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ ทางพระเอกซันก็ได้โพสต์ถึงแพรวพราวหลังจากเจอดราม่านั่นเองพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า